สวัสดีจ้า วันนี้จะมาสอนวิธีใช้งั่งเรียกคนรักนะจ๊ะสำหรับคนที่มีรูปนะ อันนี้สำหรับงั่งที่ได้จากเรา ซึ่งคาถาเราก็ให้ไปแล้วพร้อมวิธีใช้นะ อันนี้จะเป็นการทำให้ดูเพิ่มเติมนะจ๊ะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศจะได้นึกภาพออกนะ ก็เอางั่งไว้บนรูปถ่ายของคนที่เราต้องการนะจ๊ะ แล้วก็สวดคาถา อมบัมบเรจะขยอลอสติกมอยจังงังงังจังอมบัมบเรนเทวะคงคาจังมาคะเนโอสิทิสวาสัพพทิสวาหะ อ้าวเสร็จแล้วก็เป่านะจ๊ะ แล้วก็อธิษฐานถึงคนรัก เวลาสวดอธิษฐานถึงคนรัก ก่อนนอนสวดแล้วก็นึกถึงคนรักทุกคืน แล้วลองดูนะจ๊ะ ถ้าจิตแรงแรงอธิษฐานดี บุญกรรมไม่มีกรรมไม่มีเจ้ากรรมนายเวรไม่ยุ่ง มันก็จะได้ผลไวนะจ๊ะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณทุกคนนะจ๊ะ อาจารย์โชคดีสมหวังทุกคนจ้า เฮงๆรวยๆ สู้ๆ